นี้เลยครับ
นะครับ นะแล้วก็จะเป็น คนที่จะทำชื่อเสียง นะครับ ต่อไป นะครับ
สวัสดีครับตอนนี้
ในโอกาสนี้นะครับขอ
เดี๋ยว ท่านผอ.
เรียนเชิญน้องแคทนะครับเชิญ
กำลัง เชิญ
ข้างหน้าเวทีเลยนะครับท่าน
ท่านผอ.กำลังเรียกน้องแคทขึ้นไป
ตั้งธงนะครับเชิญ
นะครับ หน้าเสาธงรบกวนคุณแม่ส่งพวงมาลัยด้วยนะครับ
อยู่ไหนคะ
เพราะ เดี๋ยวกำลังให้เด็กไปเอาครับ
ปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
กำลังแต่งตัวค่ะ
กำลังแต่งตัวครับ
อุยุอายะจะอีหยังป่านมาเรียนมือแรก
คุณแม่ต้องไปอยู่ข้างหลังเลยนะครับเตรียมพวงมาลัยนะครับ ไปครับ ไปแล้วครับ เอาแต่ผมกำลังไปเอาเดี๋ยวหัวหน้าวิทยาชักสิเว้าก่อนอยู่ อันนี้โรงเรียนของน้องชูใจนะครับ
อันนี้คือ ไอดอลของเรานะครับ นะ ได้ทำชื่อเสียง นะครับเป็นที่ปรากฏแล้วล่ะ นะครับ อย่างน้อยๆใน2 สัปดาห์ที่ผ่านไปนะครับ นะก็ได้พิสูจน์ฝีมือแล้ว นะครับ นะ ทางผู้จัดการวงเองก็รับเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้ววันนี้พี่เขาก็มาสอบ นะครับแล้วมาดำเนินคดี ตามข้อตกลงที่ เขาได้ทำเอาไว้นะครับกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นะเขาก็ต้องไปกัน นะครับเพื่อที่จะขอเข้ามาหรือไปขอแก้แล้วก็ขอบนบานต่ออีก นะครับอันนี้ มันเป็นสิ่งที่ เราพิสูจน์ไม่ได้ นะครับ วิทยาศาสตร์ก็มันอยู่เหนือวิทยาศาสตร์ นะครับเรื่องความเชื่อ
น้องแคท
ความศรัทธา
ถอดแมสหน่อยลูก
นะครับความเชื่อความศรัทธา นะครับ ในวันนี้นะครับ จะให้พี่แคท นะครับได้แสดงความรู้สึก นะครับและก็พูดให้เราฟังว่าที่ไป2 สัปดาห์นั้นนะครับ ไป ดำเนินการอย่างไรนะครับและจะมีแนวทาง นะครับในการที่จะ เดินหน้าอะไร นะครับในโอกาสนี้ก็ ขอเรียนเชิญพี่แคทได้คุยกับเพื่อนๆและก็น้องๆนะครับ เชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนน้องทุกคนเลยนะคะ สำหรับ ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านเลยค่ะ ที่ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่ไปออดิชั่นกับวงจน ส่งเข้าวงอย่างเป็นทางการนะคะ ช่วยขออนุญาตเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะคะเนาะก็คือเพิ่นก็ช่วยเหลือทุกอย่างค่ะแม้กระทั่ง รถ พาไปพามา
หายแล้วหัวหน้าขึ้นเว้าต่อเลยครับ เพราะว่าสิมีอั่น
ตั้งแต่ไปออดิชั่นเนาะค่ะเนาะ
สิมีหมู่อันนั้นไหมครับอัน มอบมาลัยไหมครับ มอบมาลัยน้องชูใจร้องไห้แล้วนะครับ
ตอนนี้
ตื้นตันใจมากนะครับ
ครูเยค่ะ
นี่ครับ
ครูธงชัยเป็นผู้พาบุกพาบันนะคะจนได้เขาไปอยู่ในวงสาวน้อยค่ะ แล้ว มือไปส่งนะคะ มือไปส่งกับมีครูหลายคนเลยค่ะไปส่งแล้วก็ผู้อำนวยการนะคะรองผู้อำนวยการ
นี่นะครับ
ที่ เข้าใจแล้วก็ให้การสนับสนุนหนู
อัน นั้นเป็นหัวหน้าวิชาการนะครับ ท่านหัวหน้าวิชาการ หัวหน้า
ให้ฮอดรถตู้ไปส่งฮอ
<chuckles>
ดกุมภาวาปีนะคะแล้ววันนี้ ภาพโปรโมทให้ หลายๆคนรู้จักนะคะ ส่วนการใช้ชีวิตอยู่ในวง มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะ สำหรับคนที่บ่เคยใช้ชีวิตหมอลำบ่เคยกินเทิงรถนอนเทิงรถ บ่เคยนอนกลางดินกินกลางทราย ยากค่ะยากยอมรับเลยว่ายากอีหลีแต่ว่า พี่ๆในวงแล้วก็ พ่อโจแม่สุภาพทุกคน เพิ่นดูแลดีแฮงค่ะดูแลดีอีหลีเหมือนหนูเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่ง หนูก็เลยรู้สึกว่า ความลำบากหม้องนี้มันบ่ได้เกินความสามารถที่ หนูสิอดทนบ่ได้เลย ถ้าเทียบกับ ที่ทุกคนให้การสนับสนุนของหนูนี่ มันหลายกว่านั้นค่ะ มันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้หนู มีความอดทน ได้มีโอกาสมาถึงจุดนี้แล้วหนูก็ต้อง อดทนให้ถึงที่สุด
หัวหน้าต้องขึ้นไปเว้าต่อมันเลยครับเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้วิธีการลำดับเลยครับ
พยายามพัฒนาเจ้าของ พยายามเฮ็ดให้ทุกคนเห็นว่า
พวงมาลัยเอามาแล้วครับผม พวงมาลัยเขากลับกำลังเอามาครับหัวหน้าต้องเป็นคนว่า
หนูเฮ็ดได้นะ หนูเป็นคนหนึ่งที่สามารถพัฒนาเจ้าของขึ้นไปได้อีก
ในโอกาสนี้จั่งซั้นจั่งซี้หัวหน้ารู้จักอยู่แล้วครับ นอกจากสิกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้ว
สุดท้ายนี้หนูก็
<chuckles>
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและก็คณะครูนะคะ พ่อโจค่ะพ่อโจที่ให้โอกาสหนูได้เข้าไปอยู่ในวงได้ ศึกษาได้ฝึกฝน การใช้ชีวิตการร้องการรำนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆในวงแล้วก็คุณครูในวงทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับหัวหน้าครับ เอาครับ พ่อบอกว่าเลย
อ้าวพวกเรา เงียบนิ่งนะครับ นิ่งเงียบ ไม่ต้องคุยกัน นะครับ ในโอกาสนี้ นะครับในนามโรงเรียน วิทยา นะครับนาม คณะครู และ นักเรียนที่รักทุกคน นะครับขอเป็นกำลังใจ ขอ นะครับสนับสนุน
เสียงไม่สะดุดครับเสียงไม่สะดุดเสียงไม่สะดุด
ทุกวิถีทางที่ เราจะช่วยได้ นะครับลูกศิษย์คนหนึ่งได้ดี นะครับพวกเรา เองมีความภาคภูมิและมีความยินดี นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับต่าง รู้สึกปลื้มปิติ นะครับยินดีกับความสำเร็จ ต้น นะครับสิ่งใดก็ตามที่เราสามารถที่จะสนับสนุนได้ นะครับคุณครูทุกท่านพร้อมเต็มที่ นะครับ ทั้ง การไลฟ์สดการอะไรต่างการให้คอมเมนต์ต่างๆนะครับใน Facebook ในอะไรต่างนะครับซึ่ง มันจะ มีการลง Facebook ลงอะไรต่าง นะครับมีการลง TikTok นี้เราก็ช่วย เป็นกำลังแรงใจช่วยสนับสนุน นะครับ ไอดอลคนนี้นะครับให้ไปสู่ ที่สุด นะครับสูงที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ ขอพวกเราเป็นกำลังใจทุกคน นักเรียน นะครับในโอกาสขอพวกเราได้ ปรบมือแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อน นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญครับ ลูกเชิญ
นะครับหัวหน้าครับ
มี
แคทจะฝึกครับ
เชิญท่านหัวหน้าวิศักดิ์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ นะครับศิลปะ
หัวหน้ากลุ่มสาระขึ้นเองนะครับ
นะครับซึ่งมีส่วนในการผลักดัน
วันนี้ท่านหัวหน้ากลุ่มสาระศิลปะนะครับ
มีส่วนในแรงสนับสนุน นะครับ
ท่านหัวหน้าวีรศักดิ์พัฒไตรราชนะครับท่านผอ.
จึงสามารถที่จะทำให้
ก็
นะครับ
ชื่อผอ.วีรศักดิ์เหมือนกันนะครับแต่
พี่แคทเนี่ย นะครับ
ผอ.วีรศักดิ์
ก้าวเข้าสู่จุดนี้ได้เป็นแรงผลักดันของเพื่อน
สุธรรมฤทธิ์ครับ
เป็นแรงผลักดันของครูในกลุ่มสาระทุกท่าน นะครับ ในโอกาสนี้นะจะให้ท่านได้แสดงความรู้สึก นะครับแล้วก็มีอะไรต่างที่จะพูดกับพี่แคท นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะครับผมแล้วในโอกาสครับขอ อนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะ ให้มอบ พวงมาลัยนะครับซึ่งพวงมาลัยนี้นะครับถือว่าเป็นพวงมาลัยนะครับจากใจจริงของทางโรงเรียนแคนนาคำวิทยานะครับที่จะมอบให้กับ
รอแคทครับรอแคทรอแคท
ชูใจเพชรบ้านแพงนะครับเพื่อเป็น
น้องแคทครับน้องแคท
ขวัญและกำลังใจ
น้องแคท น้องแคทจะกราบขอบพระคุณผอครับ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้ น้องแคทนะครับหรือว่าชูใจเพชรบ้านแพงนะครับได้กล่าว ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้มอบพวงมาลัยครับเชิญครับโดยพี่โน่นะครับ
หัวหน้าครับ ขออภัยครับน้องแคทสิกราบขอบพระคุณผอ.ครับเอาพวงมาลัยกราบขอบพระคุณ
ขออภัยนะครับ เป็นพวงมาลัยที่ชูใจเพชรบ้านแพงนะครับจะได้กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการธีรศักดิ์สุธรรมฤทธิ์นะครับ เชิญหัวหน้าฝ่ายนะครับในช่วงนี้นะครับเชิญคุณครูศรีรัตน์นะครับแล้วก็ คณะ หัวหน้าฝ่ายนะครับ เชิญเลยนะครับผม เรียนเชิญนะครับสำหรับชูใจเพชรบ้านแพงนะครับก็จะได้อยู่กับเราจนถึงวันที่ 17 นะครับวันปัจฉิมของเรานะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่มีอะไรที่จะ
สวัสดี 1,000 ท่านครับ
พูดคุยแล้วว่ามอบเป็นของที่ระลึกให้กับ แคตตี้นะครับพี่แคตตี้หรือว่าชูใจเพชรบ้านแพงนะครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็เตรียมพร้อมได้นะครับแล้วหลังจากนี้ไปนะครับน้องชูใจก็จะได้โลดแล่นนะครับสู่วงการนะครับอีกหลากหลายจังหวัดนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ รอเก้าอี้สักครู่หนึ่งนะครับ
หนึ่งน้อยทาโดดแล้วครับ นี่ครับน้องๆน้องๆนะครับน้องๆตื่นเต้นมากครับ
ปีโน่นะครับปีโน่ผู้แข็งแรงมากนะครับ
นี่ครับ น้องๆน้องๆตื่นเต้นมากครับนี่ครับ อันนี้ตากล้องหมูครับนี่ครับตากล้องโรงเรียนครับ <laughs> นี่ครับ น้องหมูครับตากล้องโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายดิ
ครับในช่วงนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญคณะครูทุกท่านนะครับเพื่อ
มีสองคนนี่วะ
ที่จะได้บันทึกภาพในการขอบคุณจาก กัลยาณีนะครับบุตรดีคำนะครับเรียนเชิญคณะครูทุกท่านนะครับที่ อยู่บริเวณนี้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับผม เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณครูอาทิตย์ครูธนวรรณครูการ์ตูนครูธนบัตรครูณัฐวุฒิคุณครูกัญญาคุณครูชาญวิทย์นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้แล้วก็ทุกท่านนะครับคุณครูจนรุตนะครับ แล้วก็คุณครูที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้องในตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับลูกหลานเรานะครับเรียนเชิญครับ
คุณครูอาทิตย์คือมาเนาะคุณครูอาทิตย์
เรียนเชิญนะครับครูวรณีด้วยนะครับและครูที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ขอเชิญไปให้กับคุณครูทุกท่านนะครับที่จะมาให้กำลังใจ กับ กัลยาณีบุตรดีคำของเรานะครับน้องชูใจเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณ YouTube นะครับคุณครู วิเชษนะครับตอนนี้นะครับพักสักครู่หนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าขออนุญาตเตรียมสถานที่สักนิดหนึ่งนะครับ
1,500 คนเบิ่ง1,500แล้วครับ คนอยู่ในไร่1,500ครับลงบ่ได้ครับ
เรียนเชิญนะครับคณะครูทุกท่านนะครับเรียนเชิญพร้อมกันที่ด้าน หน้าเสาธงเลยนะครับ
น้ำตาไหลหลากมือที่จากสถาบัน
เรียนเชิญคุณครูธงชัยนะครับ
แดงไหนครับ ผมดินแดง
เราก็เรียกกล่าวขานครูธงชัยตอนนี้เป็นบอสธงแล้วนะครับ บอสธงบอสอ้วนแล้วนะครับบอสวิสเนตแล้วนะครับ
รับพร้อมกันครับหัวหน้าครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจให้กับกัลยาณีบุตรดีคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีความรู้สึกเลยครับ
ครับผมแล้วโอกาสนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็น
มีความรู้สึกเลยครับ
ปราบเพิ่มน้ำ
อย่างสูงนะครับผม
ไอ้
ขอบพระคุณคณะครูทุกท่านครับ
เด็กน้อยครับลูกศิษย์ครับปราบ
เอ้ยครับผม
เพิ่นก็
<laughs>
ไหว ขอคำมานะครับท่านผอ.
ครับ
ครับ
น้อง น้องที่ไป
สำหรับเช้าวันนี้นะครับขอให้การสอบของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับในเรื่องของความสะอาดนะครับเมื่อวานนี้มีหลายห้องที่ได้นำขยะมาทิ้ง
เข้าแถวแล้ว ลงไหลหน่อยแคท
นะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับซึ่งวันนี้ก็คิดว่าทุกห้องก็คงจะได้ทำความสะอาด
ลงไหล ลงไหล ลงไหล
บริเวณห้องสอบของเรานะครับ
ลง
ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ หนูก็จะ
ขอให้การสอบของพวกเราในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ให้โชคดีในการสอบครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนการ support มาเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ในนามตัวแทนนักเรียนขอขอบพระคุณคุณครูที่ให้เกียรติมากล่าวอบรมพวกเราวันนี้